ผมตอนนี้เราก็อยู่กันในช่องของนายฟัตเตอร์คนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือเราก็อยู่กันในเกม WWE 2K23 นะครับผมก็ วันนี้ครับไม่ได้มาทำคลิป ขอมาจัดให้หรือว่าไม่ขัดจัดให้ก็ตามอันนี้คือไม่ใช่นะครับ อันนี้คือจัดตามใจตัวเองนะครับผมเนื่องจากยังไม่มีคนขอคลิปมาก็เลย ไม่รู้จะทำคลิปอะไรดีนะครับ และเนื่องด้วยจากสถานการณ์ครับผมใน WrestleMania ครั้งที่ 37 ที่กำลังจะถึงนี้นะครับ จะมีแมตช์การปล้ำ Hell in a Cell ครับ เอจครับเจอกับฟินบาเลอร์แล้ววันนี้ก็เลยจะมาจัดทำแมตช์นี้เป็นแมตช์การปล้ำจำลองนะครับผมมาทำแบบว่าให้ดูกันขำๆเฉยๆนะฮะ
In a
เอาแล้วครับผม โฆษกครับประกาศแมตช์แล้วครับ
ring from Toronto, Ontario, Canada,
จากโตรอนโตออนแทรีโอแคนาดาครับ
pounds, the Rated R Superstar
The Rated R Superstar Edge
Career,
นี่ครับ
main event match against
Edge นี่คือเป็นคนท้าฟินบาเลอร์ครับ
Undertaker.
ในการเจอกันใน WrestleMania ในกติกานรกในกรงครับ หรือว่า Hell in a Cell ครับ แมตช์นี้เป็นแมตช์การปล้ำจำลองนะครับ ไม่ได้ ทำนายผลหรือว่าอะไรเป็นการจำลองขำๆเฉยๆนะครับ ว่าอาจจะเกิดขึ้นตามในนี้หรือว่าไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับ จัดทำเพื่อความบันเทิงล้วนๆนะครับ มาแล้วครับ
And his opponent, representing the Judgment Day, from Bray, County Wicklow, Ireland, weighing in at 190 pounds,
จาก The Judgment Day ครับ
Finn Balor.
จาก เบวิกโลครับ ไอร์แลนด์ครับ
He is no lethal.
ฟินบาเลอร์
He has such a pure animosity to him.
ซึ่งในของจริงนี่คือฟินแกก็ตอบรับคำท้าทายของเอชนะครับ
WWE or the WWE fans have
แล้วเหมือนแกจะใบ้ๆว่าแบบว่า
freeing himself
จะเจอแบบว่า demon อันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็น demon ฟินบาเลอร์หรือเปล่านะครับ หรือว่าไอ้ร่างที่แบบว่าทาสีทาหน้าทาตัวอะไรก็ว่าไปนะครับ มันแปลได้สองความหมายนะสำหรับผมมาคือจะเจอฟินในเวอร์ชั่นของ demon ก็ได้นะครับ ที่เป็น อีกร่างหนึ่งอะนะครับ ร่างโหดๆที่จะใช้ในศึกใหญ่นานๆทีใช้อะไรเงี้ยหรือว่าอีกแบบหนึ่งครับก็คือจะเป็นร่างนี่แหละครับร่าง Judgment Day ร่างฟินบาเลอร์ปกตินั่นแหละครับไม่ได้ทานงทาหน้าแต่อย่างใดนะครับ ก็เหมือนประมาณว่าจะเจอฟินแบบว่าเวอร์ชันเอาจริงอะแบบไม่ใช่เวอร์ชันติดเล่นอะประมาณนี้นะครับ ผมว่าหลายๆคนอาจจะตีความไปว่าอ้าว อ้าว
You think you
เฮ้ย
the answers?
<laughs> บั๊กอ้าวอ้าว <laughs> เอ้าอะไรอะ อะไรอะ อะไรอะเอ้าเอ็ดป้าเหมือนใครอะ เอ้า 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 <laughs> อะไรอะ เอ้า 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 บักแดกแล้วท่านผู้ชม โอ้อะไรวะเนี่ย เอาละครับนั่นแหละครับ เป้งๆครับ เปิดก่อนได้ปูดครับผมฟินบาเลอร์ครับ เล่นก่อนเลยครับใส่เป็น Sling Blade ตามด้วย dropkick ครับ
It'll all be contained within that intimidating.
ประเอด front facelock suplex ครับ เป็น snap suplex ฟินครับ floating จะใส่ DDT ไม่ได้เจอ short arm clothesline ครับโดยเอช headbutt ครับประเคนโขกหัวใส่ฟินครับ ฟินครับพยุงตัวขึ้นมาเตะเตะเตะเข้าพับ back kick ครับเข้าที่หน้าท้อง ไปไหนครับฟิน ลงมาหาของครับซึ่งอธิบายก่อนนะครับ Hell in a Cell นี้คือไม่มีกฎกติกานะครับสามารถ submission หรือว่าจับกดก็ได้หรือว่าจะออกไปนอกเวทีก็ได้ไม่ใช่กติกาเดียวกับ Steel Cage หรือว่าแมตช์กรงเหล็กนะครับที่แบบว่าต้องปีนออกไปแล้วจะตัดสินด้วยการคลายขาถึงพื้นหรือว่าออกจากเวทีได้อะไรเงี้ยออกจากกรงได้แล้วจะชนะนะครับไม่ใช่นะ Hell in a Cell ก็คือต่างออกไปนะครับคือทำอะไรได้หมดอะก็เหมือน Four Count Anywhere นะครับแต่แค่มีกรงนะครับกรงล็อกไว้ จะขึ้นไปตีกันข้างบนกรงก็ได้นะครับ เจอต่อยเจอตุ๋ยครับ เจอตุ๋ยครับโดยฟินบาเลอร์ เมื่อกี้แกจะใส่ เป็น Kendo Stick นะครับจะเอามาฟาดเอชครับ กดครับได้หนึ่งเดียวฮะ หนึ่งเดียวเท่านั้นครับผม
And now the
Head scissor แล้วก็ศอกใส่ครับเหมือนจะได้เลือดแล้วครับ เอชครับเลือดตกยางออกแล้วครับแอนเดอร์เซนจ่าย1เข็มครับเข็มละ500มาครับ เจอเวียออกไปครับโดยเอช จับฟินมาว่าไงครับ
Is the most important thing in the house. Using the skills
จับหน้าฟาดไปกดครับนับ หนึ่งไม่ยอมครับได้แค่หนึ่งเดียวฮะฟิน ยังไม่ยอมครับ จับเวียงไปเจอตบ จะจับไม่ได้ครับเอต่อยจับรวบมายังไงยกนี่เลยครับ Chicken Wing Facebuster ครับ หนึ่งไม่ได้ครับได้แค่หนึ่งเดียวหรือว่า Hook and Ladder ก็ได้ครับ ท่าเดิมแต่ว่ามันมีหลายชื่อนะครับ แล้วแต่คนใช้ ต่อยติดมุมเชือกนี่เลยครับประเคนใส่ยังไง จับโขก ต่อย ต่อยล่วงแล้วครับมาเหยียบยันเข้าไปย่ำครับใส่ฟินฮะ กระทืบครับบริเวณข้อเท้า หากมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับผมพอดี คนอยู่บ้านเยอะแล้วก็บ้านติดถนนด้วยนะครับอาจจะมีเสียงรถเสียงลาผ่านไปผ่านมาก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับผม clothesline ครับใส่ combo ครับ บ้างครับขอลงบ้างครับเอช ลงมาหาอาวุธครับ เคนโดครับ kendo stick ครับไม้เคนโดครับ อ้าว ยังไม่ใช้ครับตอนนี้ขอก่อนครับเข้ามุมแล้วครับ วิ่งมาซับเปียอุ้ยโดนอุ้ยเจอ DDT ครับ เอา dropkick ไม่ได้ครับ เมื่อกี้ bug ด้วยเตะท้องใส่ครับเอดคิวชั่น spear ไม่ได้ครับเจอสวนนะครับ reverse เป็น DDT ครับ อ้าว จบแล้ว <laughs> จบไวเกินนี่ครับ เอ็ดคิวชั่นครับทีเดียวไปเลยครับ spear ไม่ใช้นะครับใช้ท่ารองครับ ท่า signature พอครับเอ็ดคิวชั่น ไปด้วยครับ นะ เอาละครับก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับแมตช์ Hell in a Cell นะครับเอชเจอกับฟินบาเลอร์นะอันนี้คือเป็นอะไรไม่รู้นะครับ เหมือนตัวเกมมันจะยัง bug อยู่เพราะว่า มันยัง เพิ่งปล่อยนะครับอาจจะต้องลงอัปเดตใหม่นะครับตอนนี้ยังไม่ได้มีอัปเดต patch ใหม่ก็ต้องรอติดตามชมไปนะครับสำหรับใครที่อยากจะขอแมตช์การปล้ำใครเจอใครกติกาอะไรในศึกอะไรก็ขอมาได้นะครับผมคอมเมนต์ใต้คลิปเลยแล้วก็ เดี๋ยวจะไปทำให้นะครับในช่วงของไม่ขัดจัดให้นะครับยังไงก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับ